แมงไหม้เขาตาข่อย ตาเป็นตาดำใหญ่กว่า ถ้าเอาบรรยากาศดีๆ ไม่ได้ออกกำลังกายหรอกเนี่ย ได้ปั่นถ่ายบรรยากาศก่อน เอาบรรยากาศสวยๆ มีคนตามมามา เมยไปโค้งนู่นเนาะ ไปโค้งนู่นโค้งไกลนู่น โค้งนู้นนะ ไปโค้งสวยๆ มานี่เลย โค้งนี้เลย มาโค้งนี้เลย โอ้ วิวสวย วิวสวยบรรยากาศดี ดีเลยได้ถ่ายคลิปยาวเลย ถ่ายคลิปยาวบรรยากาศงามๆ มีหนองน้ำ มีหนองน้ำด้วยพี่น้องเนี่ย เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา น้องเลี้ยงปลา จุดชมวิววันนี้เราไม่วิ่งเราปั่นจักรยาน รอบๆ เรามาช้า เดี๋ยวมันมืดมันค่ำ ปั่นยาวๆไป โอ้ย แว่นตาจะหลุด <laughs> แว่นตาจะหลุดแล้วมั้ย แว่นตาใหญ่กว่าหน้าแล้วนะ โน่นไปตรงบ่อนไปถ่ายรูปอีกทีบ่อนแป้นๆนน ถ่ายดินวิวสวยๆ ไปเร็วไปทำ ถ่ายวิว สวยไหม สวยไหม สวยไหมสวยไหม เดี๋ยวจะพาจักรยานลงป่า มือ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 หลอกไปหลอกมา <laughs> อืม บรรยากาศดีๆ มีไว้ให้เรา วิ่งชมวิว เด้อพี่น้อง ออกกำลังกาย อืม อุ้ย มาเลยไหม น้องคลองน้ำ ฝั่งนี้ก็เป็นป่ากล้วย ฝั่งนี้เป็นป่ากล้วย ฝั่งนี้เป็นหนอง เป็นคลองน้ำ คลองน้ำสวยๆ สวยงามมาก ธรรมชาติ เออ แต่มันยังก็